วัสดีค่ะ เดี๋ยวอย่าฟ้าว พอกดแล้วมันสวัสดีค่ะบ่ได้ มันต้อง 1 2 3 วิก่อน มันค่อยสิจับภาพมา ถ้าว่าสวัสดีค่ะจั่งซี้ มันสิบ่ได้
หนึ่ง สอง สาม
กดแล้วนับไปอีก 10 วิ มันค่อยสิสวัสดีได้นะ
เอา กดแล้ว กดไว้แล้ว
สวัสดีค่ะ มื้อนี้พุ่มพวงฟาร์มสิพามาชมต้นมะละกอเด้อจ้า ปลูกได้สวยงาม ดกอีหลีจ้า เพราะว่าช่วงนี้มะละกอก็แพงเนาะ อันนี้น้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์เนาะ ที่เพิ่นใช้หดอยู่นี่ นี่จ้า มาเบิ่ง มาเบิ่ง ทางพี้จ้า โอ้ย เบิ่งทางนี้ ดกไปหมดเลยจ้า กำลังปลูกนู่นก็มี ต้นน้อยๆ หน่อยจ้า เพิ่นเพิ่งปลูกเนาะ มาทางนี้ก็มันสิเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ต้นทางนี้ แต่ส่ำนี้ก็เริ่มเป็นหมากแล้วเด้ค่ะ เริ่มเป็นหมากเป็นหน่วยแล้ว ถ้าว่าตอนใหญ่ไปกว่านี้นี่สิ เก็บขายบ่หวาดบ่ไหวแล้วจ้า นี่ๆ มาเบิ่งมันเป็นหมากแล้วแม่จ้า นี่ ต้นเล็กๆ ก็เป็นหน่วยแล้วแม่ นี่แม่จ้า นี่นี่นี่ อุ้ย เป็นตาดกเนาะจ้า ค่ะ หลายต้นก็ดอจ้า มาเบิ่ง ป๊าด มาชมเด้อจ้า พุ้นน่ะ หลายต้นอีหลี มีแต่ต้นงามๆ นี่จ้า มาเบิ่งหมาก นี่ มันเป็นหน่วยแล้วจ้า เป็นหน่วยเลยเห็นบ่ เบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย งามหลาย นี่ตำบักกอ ผู้ใดที่มักกินตำบักกอ ก็สิถูกใจเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคนที่มักกินตำมะละกอเนาะ หลายอีหลีจ้า ตอนแรก มันคือจั่งใบอันนี้ ใบต้นผงชูรสบ่ คือ แต่หากบ่แม่น มะละกอพันธุ์ อาจจะเป็นพันธุ์ดำเนินบ่ ต้นเตี้ยๆ นี่ โอ้ย พุ้นก็แม่นจ้า ดกหลาย นี่ต้นผักหวานเด้อจ้า นี่มาเบิ่งต้นผักหวานพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งต้นผักหวาน นี่จ้ะ โอ้ย ต้นผักหวานเพิ่นกำลังงาม นี่ต้นผักหวานจ้า ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นผักหวาน มาเบิ่งต้นผักหวานเด้อ ปลูกที่สามสี่ต้นก็ได้กินแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ต้นผักหวาน ผักหวานแกงใส่ไข่มดแดงจ้า นี่แหละต้นผักหวาน โอ้ย ต้นใหญ่แล้วเนาะ ต้นผักหวานเนาะ พุ้นก็มะละกอเด้อจ้า มาเบิ่งทางนี้จ้า นี่บ่แม่นน้อยๆ จ้า มะละกอ พุ้นน่ะ ยาวไปฮอดพุ้นอีกเมืองจ้า โอ้ย ต้นยาวไปสุดจ้า พุ้นล่ะ ป๊าด ต้นมะละกอ โอ้ย ต้นมะละกอยาวหลาย ประมาณ 4 ไร่ได้บ่เนี่ยจ้า ปลูกต้นมะละกออย่างเดียวนี่ อาจจะประมาณจัก 4 ไร่ โอ้ย ต้นนี้ ต้นนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ป๊าด ต้นนี้แม่จ้า มาเบิ่ง ป๊าด หมากคือหลายแท้ ต้นน้อยๆ หนึ่งหมากกะดกเนาะ เอ้ย พุ้นน่ะอีกอ่ะ ต้นหนึ่งอ่ะ นี่ต้นหนึ่งมาพี่น้อง นี่ โอ้ ต้นมะละกอดกอีหลีว่ะ จ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ